สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายละเอียดสกิลของ Chrisha The Inquisitor of Blood and Iron
Do not fear. I shall lead you all to victory.
Passive ของ Chrisha นะครับก็คือ Technomagic of the Empire จะบวกพลังโจมตีและค่าแม่นยำการโจมตีให้กับพันธมิตรทุกคน และจะทำให้การโจมตีปกติของ Chrisha เพิ่มความสามารถตาม Light Stat ที่มีอยู่กับตัวของเธอเองด้วยนะครับ จะมีทั้งหมด สาม สี นั่นก็คือ Red Light จะเพิ่ม damage จากการโจมตีปกติของ Chrisha อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทุกการโจมตีปกติของ Chrisha จะลด cooldown สกิล Light of Annihilation นะครับ เป็นเวลา หนึ่ง วินาที Blue Light จะลด damage จากการโจมตีปกติของ Chrisha ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะทำให้การโจมตีของ Chrisha โดนศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็ศัตรูทั้งหมดที่โดนการโจมตีของ Chrisha จะเพิ่มความเสียหายเวทที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิด้วยนะครับ Green Light จะทำให้การโจมตีปกติโดนศัตรู สอง ตัวนะครับ และจะลด heal rate ของศัตรูที่ถูกโจมตีลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ สกิลหนึ่งของ Chrisha นะครับก็คือ Light of Annihilation นะครับ เมื่อกดใช้งานสกิลนี้จะสร้างความเสียหายโดยไม่สนพลังป้องกันให้กับศัตรูที่โดน และทำให้ศัตรูที่โดนติด stun เป็นเวลา สาม วินาที สกิลนี้จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนพลังป้องกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้าศัตรูไม่ใช่ฮีโร่ และหลังจากที่ Chrisha ใช้งานสกิลนี้เสร็จแล้วจะทำการลบ Light Stat ทั้งหมดที่มีอยู่กับตัวของเธอเอง และจะได้รับ buff Red Light นะครับ สกิลสองของ Chrisha นะครับ นั่นก็คือ Enemy Blockade นะครับ เมื่อใช้งานจะทำการลบ debuff ออกจากตัวเองทั้งหมดนะครับ และจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด และทำให้ศัตรูทั้งหมดที่โดนความเสียหายนี้ติดสถานะ Silent เป็นเวลา สอง วินาทีด้วยนะครับ หลังจากที่ Chrisha ใช้งานสกิลนี้เสร็จแล้ว Chrisha จะทำการลบ Light Stat ทั้งหมดที่มีที่มีอยู่กับตัวเอง และจะทำให้ได้รับ Blue Light นะครับ สกิลสามของ Chrisha นะครับ นั่นก็คือ Green Zone เมื่อใช้งานจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นเส้นตรง และจากนั้นจะสร้าง Green Zone ตามระยะทางของสกิลนี้ ศัตรูที่อยู่ใน Green Zone จะไม่สามารถได้รับ buff ทางบวกได้นะครับ และจะโดนความเสียหายเวทตามระยะเวลาของสกิลนี้ด้วย แล้วก็โดนลด heal rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ Chrisha ใช้งานสกิลนี้เสร็จแล้ว จะทำการลบ Light Stat ทั้งหมด และจะทำให้ได้รับ Green Light ด้วยนะครับ อาวุธเฉพาะของ Chrisha นะครับ นั่นก็คือ Prism Nova Arc Luminia นะครับ เมื่อ Chrisha ได้รับ Light Stat นะครับ จะทำให้ได้รับความสามารถต่างๆนะครับ โดยมีดังนี้ นั่นก็คือ Red Light จะเพิ่มพลังโจมตีให้พันธมิตรทุกคน สิบ วินาที Blue Light จะทำการเพิ่มพลังป้องกันให้พันธมิตรทุกคน สิบ วินาที แล้วก็ Green Light จะทำการ recover mana ให้พันธมิตรทุกคนด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากดูจุตินะครับ ผมก็เขียนแปะไว้คร่าวๆให้ดูด้านหน้าแล้วนะครับ ก็คือ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลงลึกรายละเอียดของตัวละครนี้จริงๆ ผมแนะนำให้เข้าไปดูในเกมและอ่านเองในเกมดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้รับรายละเอียดของ Chrisha ได้จริงๆนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ โชคดีนะครับ